ทุกคนช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ ดูข้างหลังผมอะน้ำห้วยออกนะ วันนี้เราเอาเรือมาล่องตกปลาแม่น้ำปิงนะครับอำเภอสามเงาจังหวัดตาก เดี๋ยววันนี้เราจะวนๆรอบๆห้วยนะครับ ตรงที่น้ำไหลแรงๆตรงนู้นนะ คือน้ำสองสีเวลามาชนกันนะครับ ปลาจะรอตรงนู้นนะค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะมีตัวไหม ส่วนเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นเหยื่อไมโครสปูนนะครับ สีเจ้มๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวกับสีส้มนะครับ ลาย tiger นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นเหยื่อแบบสีแบบแจ่มๆเลย ลองตัดกับสีน้ำดูนะครับมายังไงเดี๋ยวเราไปลองตามหาดูว่าวันนี้จะเจอปลาอะไรกันบ้าง อยู่เลยโอ้โหเหยื่อตกก็โดนเลยนะทุกคน ปลาอยู่ชิดขอบเลย เดี๋ยวเราต้องย้ายมุมไปตีมุมขอบดีกว่า คน กระสูบใส่ <laughs> ใช้นี้นะครับแต้มแรกของเรามาแล้ว โอเคกัดเป็นสีเขียวไทเกอร์นะครับ กัดสีเต็มๆจริงๆนะครับไปขอบคุณครับ แต้มแรกเรา มาแต้มแรกก็ไซส์มินิเลย ปลาอยู่ชิดขอบฝั่งเลยนะทุกคน น่ะดูสิอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับ อยู่เลยเห็นไหม คันเวทหนึ่งถึงสามแบบสนุกสนุกเลยนะครับทุกคน ดูสิใช้ดีด้วยนะเนี่ย โอ้โห โอเคหนึ่งแต้มนะทุกคน อุ้ย หลุดไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวตัวใหม่เดี๋ยวหาตัวใหม่ เยอะอยู่เลยทุกคน ดูสิ โอ้โหมุดอะ ออกมาแล้ว โอ้ไซส์เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับไซส์เมื่อกี้เลยโอ้ ก็อยู่กันเยอะแน่เลยครับตรงนี้ โอเคเรามาคัดไซส์กันนะวันนี้ตัวเล็กๆเราก็ปล่อยไปก่อนนะครับไป ขอบคุณครับ ไปวน แบบนี้ตึงมือครับทั้งวันวันนี้ ดูยังกัดอยู่อีกนะ วิโอ้กัดยังโหดทุกคน จุดนั้นนะลงไม่ได้เลยนะครับ ดูสิ อยู่เลยคน เฮ้ยลงไม่ได้เลยตรงนี้ ดูดิไซส์ดีด้วยโอ้โห ทุกคน ดูสิ เดือดเดือดเดือดจัดเดือดจัด โอ้ยตัวนี้ตัวสวยนะครับทุกคน แต่วันนี้เรามาเตียเรามาหาไซโลกันนะครับดูสิ ไซส์ดีเลยนะครับกัดเข้าไปเต็มปากเลย โอ้ยปล่อยไปเลยขอบคุณครับ ไปไปตามหาตัวต่อไปนะครับ โอ้โหบอกแล้วตรงนี้ลงแบบ เดือดจัดยังไงเดี๋ยวมีทางใต้นะครับไม่รู้ว่าน้ำห้วยจะออกแบบนี้หรือเปล่า ตรงใต้เนี่ยคือแบบเด็ดเด็ดกว่านี้อีก ไป เข้าหมายก่อน อยู่เลยคนอุ้ยโอ้โห ไซส์ตึงมือด้วยนะ นี่อยู่ได้ยังไงเอ่ย อีกแล้วครับ สองไม้สองตัวเลย ตัวนี้ตึงเหมือนกันนะ โอ้โห สู้ดีครับทุกคน กระสูบน้ำแดงครับแรงยังดี หนึ่งแต้มทุกคน ตัวนี้เกินครึ่งโลนะครับ โอ้โห อ้วนๆเลย ทุกคน ดูนี่สิ เต็มมือเลยนะครับ กัดเป็นไมโครสปูนสามกรัมนะครับของค่ายคิงฟ็อกนะตัวนี้ มาตัวนี้เราปล่อยก่อนเนาะเพราะว่าไซส์ที่เราตั้งเป้าก็คือหนึ่งกิโลนะครับ ถ้าไม่ถึงหนึ่งโลเราก็ปล่อยไปก่อนช่วงนี้น้ำแดงครับเขากัดง่ายหน่อย โอเคไปขอบคุณครับ ตกอย่างพอเพียงนะครับ เล็กๆเราก็ปล่อยไปก่อนครับใหญ่ๆเราก็เอาไปทำข้าวได้ตัวนึงก็เต็มจานนะครับไป ดูสิกัดอีกแล้วเนี่ย ไม่ได้มุกเลยนะครับกัดจริงๆ เนี่ยดูดิ โดนอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้โหไซส์ดีด้วย กระสูบน้ำแดงกระสูบน้ำแดงครับ อีกหนึ่งแต้มครับทุกคน เป็นสีเขียวไทเกอร์นะครับตัวนี้ สีนี้เด็ด โอ้ยตัวผู้นะครับตัวนี้ดูดิ ฉีดน้ำเชื้อเลย โอเค อยู่ที่สามกรัมนะครับ ตรงที่เราตีตรงเมื่อกี้นะครับคือน้ำอ่ะไม่ได้ลึกมากนะครับต้องใช้เป็นแค่ได้แค่สปูนนะโอเคไป ครับ ไปเดี๋ยวเราวนไปตีต่อครับ โอ้ยังเดือด อุ้ย อุ้ยตัวตัวใหญ่ทุกคน หาเข้าต่อด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเอาก่อน อุ้ย หลุดขาดเลย เราล้างเกินนะครับแล้วก็เข้าตอครับอืมเสียดายนะ เดี๋ยวเราเขาเปลี่ยนเป็นสีไฟไทเกอร์นะครับ เสียดายเสียดาย